พักหลังมานี้ เริ่มมีพวกชั่วร้ายแฝงตัวเข้ามาในมอนสตาร์ดมากขึ้น ผู้ติดตามของเรา อีกาสีทมิน ตามหาความจริงที่ซ่อนเอาไว้เอง
ใช่แล้วขอรับ ให้ข้าเป็นคนจัดการเอง คุณหนูไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยหรอกขอรับ
ล็อกเป้าหมายโจมตี ในนามแห่งแดนราตรีพิสุทธิ์ขอสั่งให้แกจงหลับไปซะ สลายไปซะศัตรูแห่งเรา ต้องถูกลงทัณฑ์ ดวงตาแห่งการลงทัณฑ์ได้เห็นชัยชนะแล้ว <laughs> ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้แล้ว แค่เราคนนี้ก็ลงทัณฑ์พวกมันได้หรอกนะยังไงก็จุดไฟให้แล้วรีบใช้สายฟ้านั่นก่อนเถอะฮะ มนุษย์ธรรมดาอยากจะใช้สายฟ้าแห่งโชคชะตาและการตัดสินของเรางั้นเหรอ
จะบุกเข้าไปแล้วนะขอรับ คุณหนูขอรับ เรื่องรางวัลในครั้งนี้ ให้ผมไปรับมันมาให้ดีไหมขอรับ